สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นิดค่ะ
หน่อยค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนแกนนำโครงการ Thailand Go Green
โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยเลย
โรงเรียนวิทยาศาสตร์ภูมิภาค วันนี้พวกเราจะมาพาชมนิทรรศการ Go Green ค่ะ
ในหัวข้อฉลาดกิน ฉลาดอยู่ ฉลาดใช้พลังงานทดแทน นำโรงเรียนสู่สังคมสีเขียว
เริ่มกันเลยค่ะ
นี่จะเป็นบอร์ดหลักของเรานะคะ ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น สี่ ส่วน ส่วนแรกคือ พี ซี ซี เลย Green Light พี ซี ซี เลย Green Light นะคะ จะเป็นโครงการที่จัดขึ้นภายในโรงเรียนที่สามารถทำได้จริง และแสดงถึงวิถีชีวิตสีเขียวของพวกเราค่ะ อย่างแรกนะคะคือ แคร์แสดแคร์เอิร์ธเทิดไทยองค์ราชัน เป็นโครงการที่ให้นักเรียนนำขยะมารีไซเคิล ที่สามารถมาแลกของรางวัลได้ค่ะ สอง ปลูกป่า จะเป็นการปลูกป่าในช่วงรับน้องนะคะ ปลูกป่าเราจะปลูกป่าภายในโรงเรียนค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมกินเจเพื่อสุขภาพ เราจะกินเจทุกวันศุกร์แรกของเดือน และวันพระค่ะ ต่อมาเป็นกิจกรรมออกกำลังกายในตอนเย็นค่ะ เป็นการออกกำลังกายร่วมกัน หรือจะไปออกกำลังกายตามที่เราสนใจได้ค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะ คือจะเป็นการเดินรณรงค์ในช่วงกีฬาสีที่ผ่านมาค่ะ
ในส่วนต่อมานะคะคือฉลาดกิน โดยคำนึงถึงทรัพยากรธรรมชาติและการรองรับของระบบนิเวศ ตัวอย่างเช่น กินอาหารให้ครบห้าหมู่ ไม่ดื่มน้ำอัดลม กินอาหารให้หมดจานและช่วยลดขยะ ดื่มน้ำสะอาด ไม่กินอาหารที่มีไขมันมากๆค่ะ
ฉลาดอยู่คือการช่วยลดการใช้ทรัพยากรต่างๆ หรือใช้อย่างคุ้มค่าค่ะ เช่น การประหยัดไฟ ประหยัดน้ำ เปิดเครื่องปรับอากาศไม่ต่ำกว่า ยี่สิบหก องศา การใช้ถุงผ้า ลดการใช้ถุงพลาสติกและโฟม การใช้กระดาษทั้งสองหน้าค่ะ
สำหรับส่วนของฉลาดใช้นะคะ ตัวอย่างเช่น ใช้พลังงานไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งโรงเรียนของเรามีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อเป็นการประหยัดพลังงานไฟฟ้าค่ะ และเปลี่ยนมาใช้น้ำมันเชื้อเพลิงชีวภาพ เช่น น้ำมันแก๊สโซฮอล์และไบโอดีเซลค่ะ ทางเดียวกันไปด้วยกัน ซึ่งโรงเรียนของเราจะมีการกลับบ้านประจำเดือนนะคะ รถนักเรียนก็จะกลับในรถตู้เดียวกัน ซึ่งเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองได้ค่ะ พกขวดน้ำสำหรับใส่น้ำดื่มส่วนตัว ปั่นจักรยานเมื่อเดินทางใกล้ๆค่ะ
สำหรับทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นการคัดแยกขยะค่ะ
เราจะคัดแยกเป็นสีประเภทดังนี้นะคะ สีแดงคือขยะอันตราย สีเขียวคือขยะเปียก สีน้ำเงินคือขยะทั่วไป และสีเหลืองคือขยะรีไซเคิลค่ะ และนี่จะเป็นคำอธิบายของการแยกขยะแต่ละชนิดนะคะ
ส่วนด้านนี้นะคะ จะเป็นตัวอย่างแบบจำลองพลังงานทดแทนค่ะ และนี่คือสวนธรรมชาติที่เป็นสีสันของนิทรรศการเราค่ะ ส่วนนี้ก็คือแบบจำลองแผงโซลาร์เซลล์ของโรงเรียนเราค่ะ ส่วนนั่นเป็นโคมไฟที่ทำจากแก้วพลาสติกนะคะ เป็นการเพิ่มมูลค่าให้ขยะค่ะ ส่วนโลกตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ ทำจากฝาชี
ส่วนด้านหลังนี้นะคะจะเป็นรายการอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และสามารถหาซื้อได้ง่าย และมีจำหน่ายในโรงอาหารของเราค่ะ ตัวอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยว นม ข้าวผัด และอื่นๆอีกมากมายค่ะ ต่อไปเชิญทางนี้ค่ะ
ค่ะ และนี่คือตัวอย่างภาพที่ส่งเข้าประกวดนะคะ
เมื่อเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวความเป็นอยู่คนเราสะเทือนโลกทั้งใบฉลาดกินฉลาดอยู่ อีกทั้งฉลาดใช้เพื่อนำสังคมไทย สุขสดใสเขียวขจี
จะกินให้ฉลาดจะทำอย่างไรกินให้ไขมันไม่เหลือหุ่นเพรียวสลิมดี กินเพื่อเราสดใสโลกทั้งใบก็สุขีเชิญฟังทางนี้หมออ้อยมีวิธีแนะนำ หนึ่งการเลือกซื้อสินค้าให้พิจารณาที่คุณค่าของอาหาร
สองเลือกที่จะรับประทานให้ได้สารอาหารครบทั้งห้าหมู่
สาม ดื่มน้ำเปล่าสะอาดไม่ใช่น้ำอัดก๊าซฟันจะได้ไม่ผุ
สี่อาหารทอดต้องดูน้ำมันใช้อยู่และไม่ควรทอดซ้ำ
ต้มผัดแกงทอดจงจำปริมาณที่ทำเหมาะกับจำนวนคน
เห็นฟังกันอย่างตั้งใจขอต่อได้ไหมจะได้ไม่สับสน
ฉลาดกินไม่มีเอวห่วงยางออกกำลังกายบ้างนะจ๊ะ
นะจ๊ะทุกคน
เป็นยังไงบ้างคะกับนิทรรศการของพวกเรา
พวกเราหวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้ำร้อนปลาเป็น น้ำเย็นปลาตายช่างต่างกันมากมายด้วยคนไม่ใช่ปลา อยากอยู่เย็นเป็นสุข